Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, welcome to Learn Thai Happily with me ครูสัง This video you are going to learn Thai from this news. อาหารและเครื่องดื่มผสมกัญชาในประเทศไทย อาหารและเครื่องดื่ม means food and drink ผสมกัญชา means cannabis infused ในประเทศไทย means in Thailand ใครๆ ก็ปลูกต้นกัญชาที่บ้านได้ หลังจากขึ้นทะเบียนในประเทศไทย ใครๆ means anyone ก็ปลูกต้นกัญชา means can now grow cannabis plants ที่บ้านได้ means at home หลังจากขึ้นทะเบียน means following registration ในประเทศไทย means in Thailand การเปลี่ยนแปลงกฎหมายเกิดขึ้นหลังจากที่ประเทศเลิกใช้กัญชา การเปลี่ยนแปลงกฎหมาย means the change in the law เกิดขึ้นหลังจาก means comes after ที่ประเทศ means the country เลิกใช้กัญชา means decriminalized cannabis วัตถุประสงค์หลักคือเหตุผลด้านสุขภาพและการแพทย์ ไม่ใช่เพื่อการสันทนาการ วัตถุประสงค์หลัก means the main purpose คือเหตุผลด้านสุขภาพ means is health และการแพทย์ means and medical reasons ไม่ใช่เพื่อการสันทนาการ means it isn't for recreational use ผู้ขายอาหารและเครื่องดื่ม สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีกัญชาด้วยความรับผิดชอบ ผู้ขายอาหารและเครื่องดื่ม means food and drink vendors สามารถผลิต means can produce ผลิตภัณฑ์ means products ที่มีกัญชา means featuring cannabis ด้วยความรับผิดชอบ means responsibly กัญชามีผลเสียต่อเด็ก ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ กัญชามีผลเสีย means cannabis has harmful effects ต่อเด็ก means on kids ผู้สูงอายุ means the elderly สตรีมีครรภ์ means pregnant women และผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ means and those with health problems. Let's read the news together. ใครๆ ก็ปลูกต้นกัญชาที่บ้านได้ หลังจากขึ้นทะเบียนในประเทศไทย ใครๆ ก็ปลูกต้นกัญชาที่บ้านได้ หลังจากขึ้นทะเบียนในประเทศไทย การเปลี่ยนแปลงกฎหมายเกิดขึ้นหลังจากที่ประเทศเลิกใช้กัญชา การเปลี่ยนแปลงกฎหมายเกิดขึ้นหลังจากที่ประเทศเลิกใช้กัญชา วัตถุประสงค์หลักคือเหตุผลด้านสุขภาพและการแพทย์ ไม่ใช่เพื่อการสันทนาการ วัตถุประสงค์หลักคือเหตุผลด้านสุขภาพและการแพทย์ ไม่ใช่เพื่อการสันทนาการ ผู้ขายอาหารและเครื่องดื่มสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีกัญชาด้วยความรับผิดชอบ ผู้ขายอาหารและเครื่องดื่มสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีกัญชาด้วยความรับผิดชอบ กัญชามีผลเสียต่อเด็ก ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ กัญชามีผลเสียต่อเด็ก ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news with me five days a week and post it from Monday to Friday. Thank you so much for watching me and learning Thai with me, and see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.